สวัสดีครับ วันนี้มีรถมาแนะนำนะครับ Nissan March ปี สองพันสิบ นะครับ รถเดิมๆทั้งคันเลยฮะ โครงสร้างสวยงาม น็อตรอบคันไม่เคยขยับเลยครับ นะฮะสีขาว สวยครับ เงางามไม่มีรอย นะยางใหม่ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะฮะประหยัดน้ำมันมากขับดีครับ นะฮะตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะแอร์แบ็ก รถบ้าน รักษา มาอย่างดีนะฮะ เออ ให้ดูภายในนะ ภายในก็สวยเรียบร้อยนะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ นะมีแอร์แบ็ก push start นะครับปุ่มปุ่มสตาร์ท นะเครื่องเสียง เจ วี ซี นะฮะ ภายในใหม่สะอาดครับกลิ่นหอม นะ เพดานสะอาด รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวจะ test drive ให้ดูนะครับ ปุ่มสตาร์ท แอร์เย็นครับ ออกตัวนิ่มนวลนะฮะ เบาสบายประหยัดน้ำมัน ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับรถสภาพดีๆราคา ไม่แพงครับถูกราคาถูก นะฮะ ติดต่อยุ้ยศูนย์หนึ่ง ไม่ฮะศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าสามเก้าเก้าหกเก้า นะฮะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ครับขอบคุณครับ